จีนั่นมัน
ไปตามหาเลยนะ
แซ่บดีบ่
พูดร้องกับปลาแล้วมันเข้มก็หมอ
เออไปจะไปจีมัน
เค็มมากเลยนะ
เดี๋ยวนั้นร้านก็คืออันนั้นไม่ใช่ไหว น้ำกระเทียมดองหันดองให้น้ำกัน อันละห้าบาทไม่ใช่ลง
ดองเลยอ่อนบอกคงมาเทใส่ดองกับปู
มันก็บหวานปานไหนมันก็บ่เค็มปานไหนมันก็แซ่บ มันเค็มนัว เป็นจังไดแซ่บอยู่บ่กินข้าว
ตัวกับเป็นวัดคือกันแล้วเนี่ยเด้อ
เงินยายตู้ระเบิดเงินนะ
หัวแต่มันจะขึ้นเฮือนได้บ่ลงได้คันบ่เบิด วัด
แบบว่ามันคือน้ำมันหมู
หืม
น้ำมันหมู กินกันนะ
ปลาเป็นสี่บ่ นี่เป็นสอง
มันจะเยาวสีเห็นไหม ตอนท้องมันบ่สนดอก
เอาตอนนี้
คือมาเรื่อยๆแล้วค่ะ
มันสิสนนะ
อ๋อเดี๋ยวบ่ดี
ต้องต้องกิน ต้องแข็งดี
บ่ดีปานใด ที่ที่คือว่าครับ
พอดีกินแต่อันนั้นเลย หยาบกระดอกมันเลย
บ่ได้กินนี่หรอ
ข้าวขาวน่ะ
อืม
อืมใกล้ท้อง
ก่อนนั่นน่ะ ทั้งตายคือลุงเนี่ย
เอามันตายมาชัว
อย่ามันกินยังไงละ ตั้งแต่ครั้งมา
ตายไปแล้วและไก่เก่ง
ไปละตัวขาหัก
ไม่ใช่หนู
เราจะว่ามันขาหักอ่ะ
ขาหักไปคุณ
ก็บอกหากินแกงมันกินแต่เดือนเลย
โอ้นะ
อะไรอีกอ่ะ
ขาหักก่อนคุณนำมันเลย ตายแกงถึงเบิดเลย
เบิ่งเนี้ยงเต็มเออสื่ออยู่ก็ยังหา
ตายถึงจะโดนเลยคุณคือการบ่ได้เอาแมนไว้เลย
เรื่องเรื่องหามองคืน
ร่างภาพเราเลย
ได้รุ่นลูกเจ้า
เขาก็ให้ดูนะแต่เดี๋ยวดี
เออ
แต่พอดีนำพุดหนาพุดหลัง
หาเปิดเขาจุดประทัดมันแรงมันแบบนี้ ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้ไอ้ยังกดร้านนะย่ามันซื้อยังวะ
ผู้ใด
มาเปอร์
ให้แบบเปิด
มันได้ยืด ขาไง
ร้านมันบ่ได้อึดกินเนาะมันคือร้านเนี่ยกันแน่
อือบ่บ่ตะคอ
อืม
อ๋อ
จันนี่เราบ่ถือกินเนาะร้านมัน มันใหญ่ยังสิบ่หวาน
ว่าเอาให้สองก่อนบ่เอาลูกอีนู่นไหล ขนมบ่ยามาแต่ทางกระลา อย่าเป็นห่อ เพื่อย่ากินเป็นห่อ
ร้านจันบ่ได้กิน มันใหญ่มี
ดูดีๆนะจอนเขามาเว้ย กลางเป็น
มีเงินเราก็ไปซื้อร้านเรากินได้
มาขนาดได้ก็เสือแปลงหลังคนทั้งหลัง
อืม
คือแบบแบบ
ตัว
มาก มันแบบใส่แต่ตัวนั้น
เดือดบ่
เสือ
ก็เต็มอ่ะ
ยามมันนั่งเบิ่งอันนั้นมันเป็นตาหัวคือหยังตัวยามมันนั่งเบิ่งโทรศัพท์แล้วคือไม่ใหญ่มันน่ะมันอยู่สิเด้ นี่นะ อีหยังคือนางหลังโกงจังสิเบิ่งโทรศัพท์ จังสิได้ได้เฮ้ย เบิดมื้อ อยู่ท่าน่ะ
แน่ก็เต้นที่สิเอา หาใหม่หาอันพ่อทุ่งปูนนี่มากวดแล้วก็น้ำล้างเนี่ยก็ไข่น้ำมัน
รอคนเขามือ
อ๋อสิมื่นตายอย่างตี ไปโรงพยาบาลหนูแล้วผู้เฒ่า นอกไก่ ขอยบอกว่าท่านได้จบอยู่เนาะบางอย่างตับลงอ่ะ บางอย่างมันแหงผู้ชายตัวมันแหงเล็กน้อย มันยังไปจะจังได้ตัว
พ่อไม่เสียบ่
ให้ตัวหัวหัวบ่ถือกับเหลี่ยมปูน กับเหลี่ยมเสาน่ะ
โอ้ย
ให้ตัวมันคมไม่ได้คันย้ายปีก็ลงถึงเสียงเหนือแก็บแสง
กินยำได้แซ่บยำนั่น
เสียเมื่อวานนี่เพิ่นว่า ห้ามเข้ากันเด้อมื้อคืนนะเพิ่นว่าอีแม่ก็ยายปีเพิ่นกินกันห้ามบ่กินกันมันจังได้เสียนำกัน ยายปีบ่ได้เนาะยายแสงบ่ได้เสียนะยายปีได้อืม มัน
บ่ได้ยายปีบ่ได้เสียแม่นบ่
มันจังได้เสียนำกันยายทาง
ใช้มึงว่ามึงเว้ากับกูว่าจะกี่บ่เอากันแน่กูว่าจะเหิงพุ่นเนาะมื้อนี้กู